สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ผมต้องรับผู้ชมแลนนะวันนี้ผมจะมารีวิว ไข่หมู เนี่ย ไข่ไข่หมูเรื่อง peppa pig นะฮะ ใครไม่รู้จักเรื่องนี้ก็ไป search ค้นหาใน Google หรืออินเทอร์เน็ตได้นะ นี่เรื่องนี้ผมก็เคยดูผมก็เคยรู้จักนะ นี่ผมซื้อมาจาก ต่างจังหวัดนะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แม่งเริ่มเหี้ยนั่นแหละครับ แล้วมันก็จะมีใบนี้ด้วยนะ ใบนี้เอาไว้ เป็นแบบนี้ใบ ใครอ่านออกก็ช่วย ด้วยนะฮะ แล้วก็จะลองแกะกันเลย แกะจากด้านล่างฮะ แล้วก็อะไรวะ เฮียใช่ไหม มันแกะยังไงวะ กูงงเลยสัตว์มันแกะยังไง เดี๋ยวขอตัดไปตอนแกะเสร็จแล้วกัน เอาละฮะเราก็จะมาต่อกันเลยนะ ข้างในก็เป็นแบบนี้คือผมก็เป็นคนมาช่วยแกะนะ ข้างในก็จะเป็น ที่ปั๊ม รูปไข่ รูปรูปหมูตัวแม่หรือตัวพ่อมันนี่แหละ ข้างในก็จะมี ไฟมาดิ ไอ้สัตว์ กูต้องการแสง คนอื่นจะได้มองเห็น นี่ห้องในก็เดินแม่ลูกอมแบบนี้อือหือ ลองกินดูดิ อือหือรสชาติ รสชาติก็อร่อย มันดูแบบว่าไงวะ รสชาติมันดู หวานหวานนุ่มๆมีอะไรเคี้ยวๆให้มันแข็งๆให้มันรสชาติ แบบเนี้ย อีกแบบนี้กูหิว อือหือ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าที่ผมไม่อยากตกหน้ากากเพราะอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงหาว่ากูขี้เหร่อีก ทำแหละ อร่อยว่ะ อร่อยว่ะเพื่อน ท่านผู้ชมมาอร่อย อร่อยจริงอะ ผมผม ผมแนะนำนะฮะซื้อมาก็คุ้มนะฮะแบบว่าได้กินขนมเลย เดี๋ยวจะให้ดูเป็นลูกๆมันจะเป็นลูกแบบนี้ อ่ะ อร่อยบ๊ายบายของครับซับ กูด้วย ขอละ เอาละครับ และก่อนจากกันผมจะให้ดูใกล้ๆนะ นี่คืออีกด้านนึงนะมันเป็นแบบนี้ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ เก้าสิบเก้าบาท แล้วก็มีขนมแบบนี้ มันจะเขียนว่าพี่ peppa pig ด้วย แล้วก็มีอันนี้ ก่อน นี่คือก่อนจากกัน แล้วก็มีใบแบบนี้ เผื่อคนเผื่อบางคนมองไม่เห็นไง บ๊ายบาย กด sub กูด้วย ไม่กดกูโดน